จังหวัดตากจัดการประชุมดำเนินงานสถานกักกันแห่งรัฐระดับจังหวัดครั้งที่ 1 ประจำปี 2563 ค่ะ
ที่ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด นายสุภพิมิตร เปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในการประชุมการดำเนินงานสถานกักกันแห่งรัฐ ระดับจังหวัดครั้งที่ 1 ประจำปี 2563 โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขระดับจังหวัดระดับอำเภอ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนกว่า 30 คน ในที่ประชุมได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องสถานที่ที่ใช้รองรับแรงงานต่างด้าวได้แก่ โรงแรมภูอินและโรงแรมเฮือนคำฟ้ารีสอร์ท การเตรียมความพร้อมของสถานที่ มีการประชาคมสร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้านและประชาชนได้รับทราบ การบริหารจัดการสร้างความเข้าใจให้แก่ผู้ประกอบการประชาชนและผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ได้รับทราบ และทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ยังเป็นโมเดลแรกใน 24 จังหวัดชายแดนของประเทศไทย ในการจัดสถานที่กักกันแรงงานต่างด้าว พร้อมแผนการรองรับในด้านต่างๆ